สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เพชรอยู่เมือง Semarang ชวากลางของประเทศ indonesia ค่ะ มาถึงโรงแรมเมื่อเช้าเช็คอินก่อนเที่ยงได้เรียบร้อยเป็นอย่างดี เจ้าหน้าที่ให้ความช่วยเหลือดีมาก ตอนนี้ขึ้นมาบนชั้นดาดฟ้าของโรงแรมชั้นที่ สิบเจ็ด มาดูวิวของเมือง Semarang กันค่ะ Semarang อยู่ใกล้เขตทะเลเขตน้ำลึกค่ะ จุดเด่นของอาหารของเมืองนี้ก็คืออาหารทะเล เพชรเลือกร้านอาหารที่อยู่ใกล้โรงแรมแห่งนี้ด้วยความที่รีวิวดีห้องแอร์แล้วดูสะอาดสะอ้านตามนี้เลยปะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เพชรจะสั่งอะไรจากร้านนี้บ้าง อาหารจานแรกเป็นผัดถั่วงอกมีพริกด้วยค่ะ เป็นสไตล์แบบน้ำมันหอยเยิ้มๆเลยค่ะเพื่อนๆอาหารจานที่สองเป็นปลาทอดสไตล์ indonesia เลย ไปร้านอาหารซีฟู้ดทีไรจะต้องเจอปลานี้ซึ่งทอดแล้ว ตัวปลาจะงอนสวยงามมาก เมนูที่สามเป็นซีฟู้ดรวมเลยค่ะ มีกุ้งนะ มีลูกชิ้น และมีปลาหมึกชิ้นเล็กๆนะคะ แต่ว่าสีต้มยำแบบแดงสดใสมากเพื่อนๆ
โอ้โหต้มยำกุ้งที่กุ้งตัวใหญ่มาก รสชาติดีมากจัดจ้านเผ็ดร้อน เผ็ดไหม เผ็ดไปสิ
อาหารจานที่สี่เป็นกุ้งอบน้ำผึ้งค่ะ ออกหวานนิดนึงแต่ว่ากุ้งอร่อยมากมื้อนี้ดื่มน้ำมะพร้าวอ่ะเพื่อนๆ มะพร้าวอ่อนของ Semarang ค่าอาหารมื้อนี้อยู่ที่ สามแสนแปดหมื่น รูเปียห์ ตกใจมากไม่ถึง หนึ่งพัน ไทยบาทค่ะ
อาหารฝรั่งข้าวผัดอินโดอร่อยนะมันเข้มข้นอ่ะมีหลายแบบอันนี้ก็อร่อย ใส่กิมจิมานะ เป็นก๋วยเตี๋ยวมีให้เลือกน้ำซุป กินที่โรงแรมนี้แบบว่าเยอะมากจริงๆ เดินไม่ครบอะ ถ้ากินหมดนี่ก็คือแบบว่ากินไม่ไหว ได้มาสามอย่างแล้ว ตอนนี้เดี๋ยวจะไปกาแฟต่อ บุกะ บุกะ
มีเวลาชั่วโมงหน่อยๆ มาแวะร้านกาแฟสตาร์บัคสาขาที่อยู่บนภูเขาแห่งนี้ ด้วยความบังเอิญขับรถผ่านจึงขอให้คนขับจอดแวะที่นี่ก่อนนะคะ บนภูเขาแห่งนี้ บนลานจอดรถนี้มีร้านสองร้านด้วยกัน ร้านข้างๆยังไม่เปิดเปิดใสหน่อย แต่ร้านกาแฟสตาร์บัคสาขานี้เปิดแล้ว เพชรเลยเลือกเข้าไป
เลยเช็ค สุดะ
ภายในร้านก็ดูน่าจะปกติใช่ไหมคะ เดี๋ยวมาดูวิวด้านนอกร้านกันค่ะ เป็นโซนระเบียง outdoor สำหรับผู้สูบบุหรี่ได้ก็นั่งตรงนี้นะคะ แต่วิวเนี่ยค่ะเพื่อนๆเห็นท้องฟ้านั่นไหม ฉันเก็บเอาไว้ไม่ใช่ ก็คือเป็นวิวบนภูเขาที่เห็นทั่วเมืองของ Semarang เลย ลมโชยๆ อากาศกำลังดีมากเลยค่ะ แต่น่าเสียดายเพราะว่าคนสูบบุหรี่นั่งที่นี่ก็จะทำให้มีกลิ่นบุหรี่รบกวนนิดนึงค่ะ แต่ว่าบรรยากาศโอ้โห สุดยอดค่ะ Semarang เป็นเมืองที่มีสภาพอากาศแบบร้อนชื้นและแห้งค่ะ ผู้คนส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลาม แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ รองลงมาเป็นคริสต์ค่ะ และชาวคาทอลิก ชาวพุทธ ชาวฮินดู ไล่ลำดับกันมาค่ะ Semarang มีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์เรื่องการรถไฟของ indonesia ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์สำคัญครั้งแรกในการก่อสร้างทางรถไฟ จึงไม่น่าแปลกใจเลยถึงจะเห็นสถานที่เก่าแก่ประวัติศาสตร์ บ้านเรือนอาคาร ร้านกาแฟ หรือสถานที่อนุรักษ์ไว้รอบๆกับสถานีรถไฟ คุณสามารถพบเจอตึกอาคารเก่าแก่จากยุคอาณานิคมดัตช์ได้หลายมุมเมือง รวมทั้งร้านกาแฟเก๋ๆ ร้านอาหารที่ประยุกต์ตึกเก่าให้กลายเป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวขึ้นมาในปัจจุบัน นอกจากอาคารเก่าแล้วคุณสามารถพบเจอการท่องเที่ยวทางศาสนาได้อีกด้วย ผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมชวาจีนเป็นหนึ่งเสน่ห์ของการท่องเที่ยวในเมือง Semarang indonesia กับนั่งรถแท็กซี่มาที่สถานีรถไฟค่ะ จะมุ่งหน้า Semarang กลับเข้าจาการ์ตา เช็คเวลา เช็คชานชาลา แล้วก็เดินสำรวจสถานีสักหน่อยหนึ่ง สถานีมีร้านค้ามากมายเลย เห็นร้าน เค เอฟ ซี เข้าไปซื้อดีกว่า จะได้มีอาหารบนรถไฟ
Mau wing ke paket take away. Terima kasih.
Berapa orang?
Orang Thailand. Bisa. Oh, one number, number one.
Number one.
Terima kasih, terima kasih.
Yes.
ขากลับแล้ว See you เจอกัน
หลายคนถามว่าที่แขวนนี้คืออะไร สามารถแขวนแจ็คเก็ตได้ค่ะ เปิดไฟอ่านหนังสือได้ด้วย เจ้าหน้าที่มาขายอาหารเช่นเดิม ชุดของเจ้าหน้าที่พนักงานที่นี่สวยงามมาก ผ่านไป ห้า ชั่วโมงมาถึงจาการ์ตาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอนี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ